สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก วันนี้ก็มีโอกาสมาที่จังหวัดสงขลานะครับสงขลาเขาสะบ้าอะไรนะเขาย้อยเหรอ สะบ้าย้อยเหรอ สะบ้าย้อยตำบลเขาแดงนะครับผมก็ออกจะพูดทองแดงแล้วละมาอยู่หลายวัน <laughs> ตอนนี้เราจะ test โหลดนะครับติดตั้งเสร็จ ประมาณ3วันนะครับ ก็มี ภายนอกก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ ของ T-Smart 200 แอมป์8ลูกนะครับ ระบบ 48 นะครับ 8 ลูก ก็เป็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ400 แอมป์นะครับ ตอนนี้จ่ายโหลดข้างใน ประมาณ 760 750 วัตต์นะครับ output ก็ออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ230 โวลต์ ไฟ AC ยังไม่ได้มานะครับยังไม่ได้เข้า นะครับ Input PV 260 270 โวลต์นะครับ กระแส 3.7 นะครับ กำลังมาอยู่ที่ 1,100 กว่าวัตต์นะครับ แบตเตอรี่ลงแบตอยู่ 2-3 แอมป์นะครับเอาไปใช้ตอนนี้ นะครับแบตเตอรี่ลงแบต 10 กว่าวัตต์ แบตเตอรี่ก็ตัวนี้เต็มนะครับ 55.6 โวลต์ นะครับตัวนี้อยู่ที่ จ่ายโหลดอยู่ที่ 1,300 1,400 วัตต์นะครับ ตัวนี้แรงดันแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นความชื้นภายในห้องและก็นอกห้อง แล้วก็อุณหภูมินะครับ เพิ่งเปิดแอร์ได้ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ในตู้ control นะครับก็ จะมี อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ Sino timer แล้วก็ ATS สลับไฟเบรกเกอร์แบต นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ ที่จะเข้ามา standby นะครับ เวลาที่แบตหมดนะครับ นี่แผงฟิวส์นะครับ ตัวนี้จ่ายโหลดอยู่ประมาณ 7 แอมป์นะครับ 7 แอมป์ นะครับตู้เรา นี่ สติ๊กเกอร์ไว้สวย สวยที่ตู้ <laughs> ก็แอร์นะครับ 12,000 BTU 2 เครื่อง เข้ามาดูในตู้กันครับ ตู้นี้จะใช้เก็บแผ่นยางรมควันที่ เขาทำเสร็จแล้วนะครับจะมาเก็บในห้องนี้เพื่อจะได้ทำอะไรครับ
เพื่อจะได้รักษาสภาพยางไว้รอ ราคาครับเป็นหนึ่งในโครงการ ชะลอการขายยางในช่วงราคาตกต่ำ
ในห้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ตัวแรกเลยคือเครื่องลดความชื้นนะครับเครื่องลดความชื้นขนาด 15 ลิตรต่อวันคือ 24 ชั่วโมงสามารถแยกน้ำออกจากอากาศได้ 15 ลิตร
กินไฟเท่าไหร่
กินไฟประมาณ 200 วัตต์ครับ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิด
มีกล้องวงจรปิดครับไว้ดูความเรียบร้อยภายใน
ให้ แล้วก็มีแอร์
มีแอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU
แอร์กี่ตัวครับ
2 ตัวครับ
ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะครับ
แล้วก็มีแสงสว่าง
แสงสว่างนะครับ สี่หลอดนะครับ
ภายในก็จะมีพาเลทเคลื่อนย้ายได้สำหรับการ เก็บรักษาแผ่นยาง แล้วก็เอาออกตามลำดับ การเข้า ออก เข้าก่อนออกก่อน
ราคาดีๆเราค่อยขายนะครับ <laughs> ต้องรักษาอุณหภูมิเพื่อจะเก็บแผ่นยาง
เพราะมันจะมีปัญหาเรื่องการขึ้นราครับ
ขึ้นรานะครับขึ้นรานี่ก็ราคาตกเลยนะครับ
ราคาตกเลยครับ
นะครับแผงรวมของเราอยู่ที่ 5,200 วัตต์นะครับ แผงโมโน 420 วัตต์ 12 แผงนะครับ ก็เป็นโครงการของอะไรครับ
ของกยทครับการยางแห่งประเทศไทยครับ
แล้วตู้นี้ตู้ที่เท่าไหร่ครับ
ตู้นี้เป็นตู้ที่2ของประเทศไทย
ของประเทศไทยนะครับแล้วจะมีอีกกี่ตู้ครับ
ก็น่าจะมี2ตู้ด้วยครับโอ้ยมีเยอะครับตู้ต่อไปเราก็จะ
ที่ไหน
พัฒนาให้มันมีฟังก์ชันที่ดีขึ้น
ไม่ ที่ไหนอีกตู้ต่อไป
ก็น่าจะเป็นปัตตานีครับ
โอ้โห สุดแดน <laughs> สุดแดนสุดเขตตรงนี้ก็สงขลานี่ก็ใกล้ชายแดนมาเลนะครับขับรถประมาณ 20 กิโลก็ ถึง มาเลเซียนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับก็ จะได้เดินทางกลับกันวันนี้สองคน ตุเลงตุเลงตุเลงไป 1,000 กว่ากิโลครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ